เติมมีหวานไหมหวานให้หน่อย
ไม่มี
มาป้อมกันดีกว่า ดูดิเฮียไม่เอาไม่เอาไม่โยนไอ้เฮียไม่โยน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  ไม่โยน เติมมาเติมมาได้ปะ อุ้ยเฮีย อะไรอ่ะ
โดนชิงข้างหลัง เดี๋ยวโดนชิง เนี่ยกู
ไอ้เหี้ยกูแทงแรงจัดไอ้เหี้ยนั่นตายห่าเลย
โดนโดนบุชเชอร์ตาย
เฮ้ย เฮ้ยเข้าดิเพื่อน โอ้ยทีเดียวตายเหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาอย่า
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลยสัส